สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> นอนกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่นอนก็มาดูพระกัน วันนี้ผมก็จะโชว์พระในคอของผมนะครับ นี่พระองค์นี้ผมก็เก็บเอาไว้นานนักหนาแล้วนะครับ ก็เป็นพระวัดเกศไชโย พิมพ์นิยมนะครับ 7 ชั้นนิยม พระองค์นี้ผมก็เก็บไว้นานมากนะครับ แล้วก็ใส่ตลับเงินนะครับ เอาไว้ ก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าสมเด็จวัดเกศไชโยแท้ๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับองค์นี้ก็อาจจะชำรุดไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงมุมนะครับนิดหนึ่ง แต่ว่าไม่หักนะครับ ผมก็จะถอดมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกันอย่างชัดๆนะครับอันนี้ดูนะครับ ก็เป็นพิมพ์ 7 ชั้นนิยม อันนี้เป็นของเก่านะครับ ของเก่าพระเก็บเก่านะครับ เก็บไว้นานนะครับเนี่ยเอามาอวดๆให้ชมกันนะครับ นี่นะครับเนื้อนี่หนึกนะครับหนึกนุ่ม ก็เนื้อหาเดียวกับสมเด็จวัดระฆังนั่นแหละนะครับวัดเกศไชโยนี่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตนี่ท่านสร้างไว้ก่อนเลยนะครับ ก่อนวัดระฆังด้วยนะครับ ก่อนบางขุนพรหมด้วยนะครับ นี่วัดเกศไชโยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับท่านที่นิยมสมเด็จนี่ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังด้านหลังก็เก่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่อง โดยเฉพาะสมเด็จสายวัดระฆัง สายสมเด็จโตเนี่ยนะครับ ก็นะครับวัดเกศไชโยนี่ถือได้ว่าเป็นพระที่เก่าที่สุดนะครับ ในสายวัดระฆังเนี่ยเพราะว่าทำก่อนนะครับทำก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีแบบค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ บางองค์ที่เราเจอบางครั้งก็เนื้อขาว บางองค์ก็ อมเหลือง บางองค์ก็แก่ตั้งอิ่ว นะครับ จะสังเกตได้ว่า พระ ของวัดเกศไชโยเนี่ย นะมีหลายเนื้อนะครับ ดูด้านหลังนะครับนี่นะครับ อันนี้สวยนะครับ ด้านหลังก็ จะมีรอยนะครับมีรอย ร่องรอยการฝน การเก็บมุมนะครับ พระวัดเกศไชโยนี่เป็นพระกรุนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะมีคราบนะครับ มีคราบมีฝ้า พอสมควรนะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็มีลายนิ้วมือกดนะครับ นี่ สำหรับองค์นี้ก็ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย มีลายนิ้วมือกดแล้วก็เนี่ย มีเหมือนร่องรอย ของการลบมุมนะครับวัดเกศไชโยเนี่ย เวลาที่เอาออกมาจากกุแล้วเขาก็มีการ ลบมุมนะครับ ด้วยอะไรก็สุดแล้วแต่ นะครับนี่ ดูด้านข้าง เนื้อจะออกขาวนะครับอมเหลืองนะครับ อันนี้ดูพิมพ์ นะครับนี่พิมพ์ วัดเกศไชโยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยม7ชั้นนะครับ ตรงนี้ก็ถลอก <laughs> หักมุมนิดหนึ่งนี่ดูนะครับ นี่หูใบสี นะครับหูด้านหนึ่งก็จะติดกับเกศ อีกด้านหนึ่งก็จะห่าง พระเกศนะครับนี่ แล้วก็ให้ดูตรงหัวไหล่ เห็นชัดไหมครับเนี่ย จะมีคล้ายๆขีดขึ้นมานะครับ ทางด้าน ไหล่ซ้ายขององค์พระ จะมีประมาณ2ขีด นะครับส่วนทางด้านองค์ขวาขององค์พระตรง เดี๋ยวตรงหัวไหล่เนี่ยก็จะมีขีด ขึ้นไปแต่ว่า องค์พระองค์นี้สึกมากนะ เพราะฉะนั้นร่องรอยที่บอก ก็จะเห็นเป็นเพียงแค่ เงาเงานะครับแต่ก็ยัง พอสังเกตได้เห็นได้นะครับเห็นไหมนะครับดู นะครับเนี่ยตรงไหล่เนี่ย จะมีขีดขึ้นไปนะครับ ไหล่ขวาก็ประมาณ จะชัดก็เห็นอยู่นะขีดหนึ่ง ส่วนทางด้านซ้ายไหล่ซ้าย ก็จะเห็น2ขีดนะครับ อันนี้ถ้า ได้ส่องกล้องเอาของจริงเนี่ย จะเห็นได้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ฐาน ชั้นล่างสุดก็ชนขอบ นะครับ ส่วนฐานอีก6ชั้น ก็จะจับเรียงกันเป็นคู่ๆนะครับ คู่แรกก็จะขนานกัน นะครับคู่2ก็3ก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ นะครับ ดู ตรง อก เอวตรงนี้นะครับก็ สวยนะครับพระองค์นี้ของแท้นะครับเชื่อหรือไม่ครับ